คนที่ไม่มีพรสวรรค์ไม่มีอะไรเด่นเป็นพิเศษ เป็นคนธรรมดาธรรมดาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ หนังสือที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ชื่อ Grit เขียนโดยคุณแองเจล่า ดักเวิร์ธ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกันครับ เล่มนี้นะครับ เธอพบว่า Grit หรือภาษาไทยแปลว่าความทรหด เป็นสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จมีเหมือนเหมือนกัน เหตุผลคือคนที่มีเป้าหมายชัดเจน มุ่งมั่น และอดทนกว่าต่างหาก คือคนที่ประสบความสำเร็จและจะไปถึงเป้าหมายครับ ความทรหดคืออะไร และมันสำคัญยังไง เรามาดูความหมายกันนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าความทรหดคือการรู้อย่างชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรในระยะยาว และความพยายามอย่างมุ่งมั่นเพื่อไปให้ถึงสิ่งนั้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ไม่ถอย หนังสือบอกว่าหลายคนชอบพูดถึงพรสวรรค์ เพราะมันง่ายในการอธิบายความสำเร็จของใครสักคนหนึ่ง แล้วมันก็ง่ายที่จะใช้เป็นข้ออ้างด้วยว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่มีพรสวรรค์เหมือนคนอื่น พรสวรรค์เป็นสิ่งที่ทำให้ได้เปรียบก็จริง แต่ความพยายามอย่างไม่ย่อท้อต่างหากที่สำคัญกว่า เหตุผลก็เพราะว่าการจะประสบความสำเร็จได้ คุณต้องสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก่อนจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ก็ต้องมีสองสิ่ง นั่นคือทักษะที่ยอดเยี่ยมและความพยายาม การจะมีทักษะที่ยอดเยี่ยมก็ต้องการสองสิ่งครับ คือพรสวรรค์และความพยายาม สังเกตว่าความพยายามถูกพูดถึงถึงสองครั้ง นั่นแปลว่าความพยายามมีผลต่อความสำเร็จมากกว่าพรสวรรค์ถึงสองเท่าครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีพรสวรรค์และไม่มีแต้มต่อใดๆในชีวิตเลย แค่คุณมีความพยายามและมีความมุ่งมั่น คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนกัน และจากงานวิจัยก็พบว่าจริงๆแล้วคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าด้วยซ้ำครับ มีคนถามวิลสมิธว่าเขาขึ้นไปเป็นนักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดได้ยังไง เขาตอบว่าคุณอาจมีพรสวรรค์มากกว่าผม คุณอาจฉลาดกว่าผม คุณอาจจะหน้าตาดีกว่าผม แต่ผมไม่มีวันทำงานน้อยกว่าคุณ ถ้าคุณวิ่งพร้อมผม มีแค่สองอย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะเลิกวิ่งก่อนผม หรือผมจะตายไปซะก่อน โห เป็นคำตอบที่แบบขนลุกนะครับ เชื่อไหมว่าผมอ่านตรงเนี้ยเกือบจะสิบเทคแล้วนะ แต่ทุกครั้งที่อ่านก็ยังขนลุกอยู่เลยนะ คือผมชอบมากเลยครับคำตอบนี้ วิลสมิธไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่สิ่งที่เขาทำได้ยอดเยี่ยมคือความมีวินัยและการทำงานหนักครับ ถ้าความทรหดซึ่งก็คือการรู้ตัวเองว่าต้องการอะไร และความมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อที่จะไปให้ถึงสิ่งนั้น มันสำคัญกับความสำเร็จขนาดนี้ เราจะหามันมาจากไหน คำตอบคือเราสามารถพัฒนามันได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพัฒนาความทรหดในตัวคุณกันครับ คนที่มีความทรหดสูงจะรู้เป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน และไม่ค่อยเปลี่ยนเป้าหมายจนกว่าจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ แต่ว่ากว่าจะไปถึงเป้าหมายมันก็ต้องผ่านการลงมือทำและเรียนรู้มากมายครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ถ้าพวกเขาคิดว่าเจอทางที่ดีกว่า หรือถ้าทางที่ทำอยู่มันล้มเหลว พยายามเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ เขาก็จะลองหาทางใหม่แล้วก็ลงมือทำต่อไป ประเด็นก็คือถึงแม้ว่าคนที่มีความทรหดจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป้าหมาย แต่ทางที่จะไปถึงเป้าหมายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ วิธีเพิ่มความทรหด ความทรหดเกิดจากสองปัจจัยคือกรรมพันธุ์และประสบการณ์ในชีวิต ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาโฟกัสที่ความทรหดที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิต ซึ่งทุกคนสามารถพัฒนาได้ครับ ความทรหดที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิต เกิดขึ้นจากสี่องค์ประกอบนั่นก็คือ หนึ่ง ความสนใจ สอง การฝึกฝน สาม จุดมุ่งหมาย สี่ ความหวัง เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวครับ ข้อแรกที่ช่วยสร้างความทรหดคือความสนใจหรือ passion ครับ ซึ่งจะทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันรู้สึกสนุก แต่งานวิจัยพบว่าถึงจะเป็นคนที่มีความทรหดสูง ก็ไม่ได้มีใครชอบงานตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกงานมีบางอย่างที่ทุกคนไม่ชอบกันทั้งนั้นครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินว่าให้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก นี่คือคำแนะนำที่ถูกต้องครับ เพราะว่าคนเราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ทุ่มเทมากขึ้น แล้วก็สร้างผลงานได้ดีกว่า ถ้าทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ มันไม่ได้รับประกันว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันช่วยเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จให้กับคุณครับ แต่มันก็มีดอกจันตัวโตๆนะครับ คือไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณชอบจะสามารถทำเงินได้ เช่นการถ่ายรูปแนวสตรีท หรือว่าการเล่นวิดีโอเกม ถึงแม้ว่าคุณจะทำสองสิ่งนี้ได้อย่างเก่งมากๆ แต่มันก็หาเงินได้ยากถ้าเทียบกับทักษะที่ตลาดต้องการ แล้วคนที่ไม่มี passion แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจะทำยังไงดี มันมีความจริงห้าข้อที่อาจจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นครับ คือ หนึ่ง คนที่มีความทรหดสูงหลายๆคน กว่าจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ ก็ต้องลองทำอะไรหลายอย่างเป็นปี แล้วสุดท้ายมันก็จะมีบางกิจกรรมที่เด่นขึ้นมา แล้วก็ดึงความสนใจของพวกเขาไปทั้งหมด สอง สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคือ เราคาดว่าความหลงใหลหรือ passion คือการตกหลุมรักงานบางอย่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แต่สำหรับหลายงานความรู้สึกชอบจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจงานนั้น และทำมันได้อย่างดี ซึ่งต้องใช้เวลาครับ สาม ในช่วงเริ่มแรก หลายคนไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่ากำลังสนใจกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ สี่ กว่าความหลงใหลจะพัฒนาได้ อาจจะต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆไปสักพัก ห้า คำชมหรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ หรือคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ ก็จำเป็นในการพัฒนา passion ครับ ดังนั้นถ้าคุณยังหา passion ไม่เจอในตอนนี้ ก็ควรจะลองทำอะไรหลายๆอย่างดูครับ แล้วใช้เวลาทำความเข้าใจพวกมันสักพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีบางอย่างที่มันโดดเด่นขึ้นมา ลองใช้เวลากับสิ่งนั้นมากขึ้น แล้วดูว่ามันจะพัฒนาไปเป็นความหลงใหล หรือว่า passion ได้หรือเปล่า หรือลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูครับ คุณชอบนึกถึงเรื่องอะไร คุณชอบใจลอยไปกับเรื่องอะไร สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณคืออะไร ในสมัยวัยรุ่นคุณสนใจสิ่งไหนเป็นพิเศษ หลังจากได้แนวทางกว้างๆแล้วก็แค่ลองทำตามนั้นดู โดยเริ่มจากคำตอบที่คุณคิดว่าน่าจะใช่มากที่สุดก่อน แล้วค่อยๆคลำทางต่อจากนั้นครับ อย่ากลัวที่จะเดา เพราะกระบวนการนี้ต้องอาศัยการลองผิดลองถูกพอสมควร คุณไม่จำเป็นต้องหาสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดตั้งแต่แรก เพราะว่ากว่าจะรู้ว่าอะไรดีที่สุด มันก็ต้องผ่านการลองทำไปแล้วสักพัก ส่วนอะไรที่ทำมาพักนึงแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็อย่ากลัวที่จะเลิกทำมัน ถ้าคุณทำบางอย่างมาแล้วหลายปี แต่ยังเรียกว่า passion ไม่ได้ แล้วก็อาจจะเริ่มเบื่อ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าอยากจะทำกิจกรรมนั้นต่อไป ให้ลองคิดว่าจะเพิ่มความน่าสนใจให้มันในแง่มุมไหนได้บ้างครับ เพราะบางครั้งคนเราก็กลับมาสนใจสิ่งเดิมๆได้ ถ้าเราสามารถหามุมที่แตกต่างออกไปเพียงแค่เล็กน้อย หนังสือไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้ ผมเลยขอยกตัวอย่างตามที่ผมเข้าใจนะครับ คือผมชอบถ่ายรูปมาก แต่ถ่ายไปนานๆเนี่ยมันก็เริ่มเบื่อเหมือนกัน วิธีทำให้ผมกลับมาชอบถ่ายรูปอีกครั้งคือ หาทางพัฒนาจุดที่ไม่เก่ง ผมคิดว่าผมแต่งรูปแล้วสีไม่ค่อยสวย ก็เลยหาทางปรับปรุงเรื่องการใช้สี ซึ่งมันก็ทำให้การถ่ายรูปกลับมาน่าสนใจได้จริงๆครับ ข้อสอง การฝึกฝน หลังจากที่คุณเจอสิ่งที่ชอบแล้ว ก็ต้องฝึกให้เก่งในเรื่องนั้นครับ คนที่มีความทรหดสูงจะมีวินัยในการพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสมอ และพวกเขาจะเตือนตัวเองว่า ฉันจะต้องพัฒนาถึงแม้ว่าเขาจะเก่งในเรื่องนั้นมากแค่ไหนแล้วก็ตาม พวกเขาสนใจคำติมากกว่าคำชม เพราะว่าจะได้เอาไปปรับปรุงตัวเอง คนเหล่านี้ไม่ได้มองว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่เป็นการมองไปข้างหน้าและมีความต้องการที่จะพัฒนาและเติบโตครับ วิธีที่มืออาชีพใช้ในการพัฒนาทักษะของตัวเองเรียกว่าการฝึกฝนอย่างจดจ่อ นั่นคือไม่ว่าเขาจะมีทักษะดีเยี่ยมขนาดไหนก็ตาม เขาจะมองหาจุดที่ทำได้แย่ที่สุดหนึ่งจุด แล้วก็ฝึกซ้ำๆจนมันพัฒนาขึ้น หลังจากนั้นเขาก็จะมองหาข้อด้อยข้ออื่น แล้วก็เริ่มกระบวนการทั้งหมดใหม่อีกครั้งครับ ข้อ สาม จุดมุ่งหมาย การทำให้ความหลงใหลของคุณเติบโตเต็มที่ได้ คุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำนอกจากคุณจะชอบแล้ว ยังมีประโยชน์กับคนอื่นด้วย บางคนอาจจะรู้จุดหมายว่าอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นก่อน แต่คนส่วนใหญ่เริ่มจากการทำงานเพื่อตัวเองก่อนครับ แล้วหลังจากที่เขาทำสิ่งนั้นซ้ำๆ เขาก็จะเริ่มรู้ว่าผลงานของเขามีประโยชน์กับคนอื่นยังไง เราทุกคนมีความต้องการทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อคนอื่นมากน้อยต่างกันไป แต่จากการศึกษาพบว่าคนที่มีความทรหดสูงจะเน้นการทำเพื่อคนอื่นมากกว่าครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่มีความทรหดมากกว่าและทำเพื่อคนอื่นมากกว่าจะเป็นคนดีกว่าเสมอไป เพราะบางคนก็แค่มองว่าสิ่งที่เขาทำมันมีผลพลอยได้ที่ทำให้คนอื่นได้ประโยชน์เท่านั้นเองครับ ถ้าคุณอยากมีจุดมุ่งหมายในชีวิตและอยากทำเพื่อคนอื่นบ้าง จะทำยังไงดี จะต้องเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่า คำตอบคือไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพครับ เพราะทุกอย่างอยู่ที่มุมมองและความเชื่อของคุณเอง มีนิทานเรื่องหนึ่งพูดถึงช่างก่ออิฐสามคน พอพวกเขาถูกถามว่านี่พวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะ คนแรกบอกว่ากำลังก่ออิฐ คนที่สองบอกว่ากำลังสร้างโบสถ์ คนที่สามบอกว่ากำลังสร้างบ้านให้พระเจ้า คนที่หนึ่งและคนที่สองทำงานเพื่อเลี้ยงชีพครับ แต่คนที่สามนอกจากจะเลี้ยงชีพแล้ว เขายังมีจุดมุ่งหมายด้วย ปัจจัยที่ช่วยให้มีความทรหดข้อสี่ก็คือความหวัง ความหวังของคนที่มีความทรหดสูงไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาครับ แต่มันคือความอุตสาหะรูปแบบหนึ่ง เผื่อใครไม่เข้าใจคำว่าอุตสาหะแบบผมนะครับ ความอุตสาหะแปลว่าความพยายาม ความขยัน ความอดทน พวกเขาเชื่อว่าถึงสถานการณ์จะลำบาก แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ถึงจะล้มหลายครั้ง แต่ถ้ามีความหวัง เขาก็จะเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็เดินหน้าต่อไป การพยายามหาทางเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณมีโอกาสพบทางออกของปัญหา แต่ถ้าคุณหยุดพยายามแล้วคิดไปเองว่าไม่มีทางเจอทางออกหรอก คุณก็จะไม่เจอทางออกจริงๆครับ วิธีสร้างความหวังแบบคนที่มีความทรหดสูง หนึ่ง สร้าง growth mindset มันคือการสร้างความเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้ และชื่นชมความพยายาม ความมีวินัยมากกว่าพรสวรรค์ ความเก่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือว่าความฉลาดครับ จากงานวิจัยพบว่าสมองของคนเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพื่อให้เราเอาชนะความท้าทายใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังแก้ปัญหาไม่ได้ในตอนนี้ ถ้าใช้ความพยายามคุณจะพัฒนาขึ้นและแก้ปัญหาได้ในที่สุด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดมากนักว่าจะสร้าง growth mindset ได้ยังไง ผมเลยขอยกข้อมูลมาจาก Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา ซึ่งเขียนโดยผู้เชี่ยวชาญในการสร้าง growth mindset ครับ วิธีสร้าง growth mindset ข้อแรกคือโฟกัสที่การพัฒนา ความมีวินัย ความอดทน และความพยายาม มากกว่าผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาแย่ ก็แค่แปลว่าคุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปเท่านั้นเองครับ ข้อสอง เมื่อเจอกับคำวิจารณ์ ให้มองหาว่าเราจะเรียนรู้จากมันได้ยังไง แทนที่จะหาข้ออ้างเพื่อปกป้องตัวเอง ข้อสาม ถ้าเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าในเรื่องที่คุณอยากทำ ให้ตั้งคำถามว่าเขาทำยังไงกันนะ แล้วเรียนรู้จากเขา คือเขามีความสามารถแบบไหน เขาปล่อยผลงานอะไรออกมาบ้าง เขามีทักษะอะไรบ้าง แทนที่จะมองว่าตัวเองไม่มีความสามารถ หรือมองว่าเขามีพรสวรรค์ วิธีสร้างความหวังแบบคนที่มีความทรหดสูงข้อที่สองคือ การมองโลกในแง่ดี การมีความหวังและการไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เกี่ยวกับการมองโลกในแง่ดีด้วยครับ เพราะเมื่อชีวิตมีปัญหา คนที่มองโลกในแง่ดีจะเชื่อว่าเขาสามารถลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ ส่วนคนมองโลกในแง่ร้ายจะคิดว่าเป็นเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ทำยังไงถึงจะมองโลกในแง่ดี ข้อแรกคือพยายามยิ้มครับ จากการศึกษาพบว่าการยิ้มถึงจะเป็นการยิ้มแบบไม่มีเหตุผล หรือว่ายิ้มแบบเฟกก็ตาม มันก็จะทำให้สมองหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุขออกมา เวลาเจอสถานการณ์สถานการณ์หนึ่ง ให้ลองมองหาสามสิ่งที่คุณชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ชอบ ให้โฟกัสในสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำไม่ได้ ให้ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิต หรือผ่านเข้ามาในชีวิต การพูดกับตัวเองในแง่ดี ก็ช่วยให้คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีขึ้นได้ เพราะสมองจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆครับ อาจจะลองพูดว่า เราเป็นคนมองโลกในแง่ดี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถแก้ไขมันได้อย่างราบรื่น แบบนี้เป็นต้นครับ คนมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่คนที่มองว่าอะไรๆก็ดีไปหมดนะครับ ถ้ามีปัญหาเขาก็ยอมรับว่ามีปัญหา แต่เขาเชื่อว่าจะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้ และทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี